หมึกดิบ
ติดเลย
อันนี้ไม่เคยลองเนี่ยครั้งแรกเพื่อนๆเอ้ย เรามาเริ่มทำน้ำยำเลยจ้ะปลาร้านัวๆ อันนี้นาปั่นไปแล้วเรียบร้อย เพชรตาสวดแน่ไม่ต้องห่วง จักหน่อย อันนี้นาใส่พริกแห้งกับ พริกสด โอ้โหสีพ่อ ใส่เมิดนี่ก็จะไม่ สวดจุกู้ซะเลยนี่ อ่ะ จังหน่อย ก็จีโหดไปเนาะใส่เยอะ แดงจึงคืง อยากทำให้มันสีแบบที่เขาทำน่ะ สีนัวๆน่ะ ผงนัวจ้าใส่หลายอร่อยหลาย โอ้ ผงชูรสหรืออะไรนี่ตอนสำช่างเถอะละ ยิ่งน้ำนัวมันยิ่งแซ่บ อันนี้ อะไรนะ น้ำปู มันปูบ่ สีมันจะได้ดำๆแบบน่ากินนะเพื่อนๆน้ำไม่รู้ว่าใส่ประมาณไหนเราใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อน สีมันดำอ้ำล่ำเถอะล่ะ น้ำปลาร้า โอ้ยลืมมะนาว สุดยอด เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยจ้า สวัสดีจ้ามาแล้วนาทำน้ำยำเสร็จแล้ว นี่นัวคักขนาด ฟู ได้อยู่เด้ใส่น้ำปูได้เด้เนี่ย มาเรามาเทกันเลย
ราดมันหมดเลย
เหมือนเราจิ้มเอา ถ้าใส่เยอะไปกว่านี้มันสีเฮียไหมอะ เฮียไหม
ไม่
อ่ะราดทั้งหน่อยหนึ่ง สุดยอดอะ ขนาดคนดูข้างหน้ายังแบบว่ากลืนน้ำลายแล้วอะ กระซัง <laughs> ได้แล้ว
เออ
มันโฮกเลยเด้อ แซ่บขนาดวันนี้นาจะลองกินปลาหมึก
สาย
หมึกสาย ดิบ เห็นเขากินแล้วแบบว่ากรรไกรเนี่ย เห็นเขากินแล้วมันเป็นตาแซ่บนะ กรรไกร <laughs> ไม่มีเอากรรไกรน้อยใส่ มา เรามาลอง ก่อนอื่นเราชิมน้ำก่อนดีกว่าว่าแต่ก็ชิมแล้วแหละ มันคือมันนัวมาก
หยด
สุดยอด
อะไรถนัดขวาแล้ว
จัดนักๆเลย นาแช่โซดาแล้วเด้อกระเทียม ถั่วพู ลืมบอกผักมีเยอะอยู่ แต่ หอมเจียวก็มี
ผักมาแบ่งกันบ้างก็ได้
มีถั่วพูแตงมะระ หอมแขก
เอาเต้
กระเทียม ชะอมกะหล่ำม่วง มาลองตัดมาทีละสองกีบ ทีละสอง กรรไกรกระสแมนน้อยแท้ๆ เอาลูกตาออกน้ำ หมึกดิบ
ติดเลย
อันนี้ไม่เคยลองเนี่ยครั้งแรกเพื่อนๆเลย
แซ่บปะ อร่อยไหม
มันหวาน ราดลงไปเดี๋ยว แหล่นลงทงเลย ขอมอบให้กับเพื่อนๆนะจ๊ะ
คือกรอบ กุ้งโคตรหวานอะ
หนังแซ่บ กะหล่ำม่วงอยู่ข้างใต้ กระเทียมเจียว สุดยอดเลย
หนวด
หอมแขก สีสันน่ารับประทานมาก มันไม่ซูม
พริก
หอม ยังไงก็ร่อนท้อง ข้าวเที่ยงนะ ข้าวเช้า สุดยอดเด้เพื่อนๆ กระเทียม กระหล่ำม่วงก็มีนะ
จุ
ตอนแรกมันก็จ้าจานงามดอก <coughs> ด้วย แช่โซดาแล้วไม่เหม็นคาวเลยเพื่อนๆสดคักขนาด
หวานเจี๊ยบเลยมาละ
กระเทียม สุดยอด
แจ๋ว
นาว่า มันเหนียวพวก มันก็ไม่เหนียวเท่าไหร่ดอกแต่ฟันนะ <laughs> ฟันไม่ไหว หนวดหมึก มันหวานทั้งสองอย่างอะ แต่นี่มันจะผสมความเหนียวหน่อยนึง ฟันเคี้ยวไม่แหลก เตะลงโกรด เผ็ด แมงวันเยอะ โอ้ยโอ้ยเฮีย มาจ้า
แต่กุ้งมาหวาน
สุดยอดเลย
มอบคำนี้ให้กับเพื่อนๆครับ
อร่อย มันหวานอยู่แต่มันเคี่ยวไม่ไหว เดี๋ยวจะไปลวกจังหน่อย แป๊บนึง ขอสัมภาษณ์หน่อยครับแซ่บบ่ครับ แซ่บบ่ครับตอบทัว <laughs> ไอ้ก็
อย่า
ดูท่า
อายเขา
ดูท่านั่งโอ้โหอันนี้ปลาหมึกดิบใช่ไหมเนี่ย โอ้สุดจริงอะไรจริงดูท่านั่งก็แจ่งแล้วกินขาดครับบอกได้เลย แค่ มาแล้วเพื่อนๆ ไปลวกดีกว่าดุ้งดุ้งเอา บานกระแทแร่เลย อย่างนี้น่าจะโอเคกว่าเนาะ ไปลวกมาจักแป๊บอันนี้หัวมันกินได้นะ
ให้
ไปกันไกลเรามากินกันต่อเลยจ้า
ระวังมันไหล
อันนี้ดุ้งดุ้ง มา ดุ้งน่าจะโอเคกว่า ยังมีความหวานอยู่ ถั่วพู นั่งพิธี น้ำจิ้มคือมาแซ่บจ้ะเนาะ
อร่อย
สมแล้วกับคำ สมกับนั่งรอแล้ว
สมกันนั่งรอแล้วใช่ไหม น่าจะอย่างนั้นหรอหอมเจียว
อะไร
หอมเจียว อันนี้คือมันไม่ได้ซุกดีนะเนี่ยเพื่อนๆมันออก
สะดุ้ง
สะดุ้งสะดุ้งโอ้ยมันคือบทซูมว่ะ
เผ็ด
กรรไกรก็สแมนน้อยแท้เนาะ
คมด้วยล่ะ
น้อยแต่คม กระเทียม พี่โบส่งแล้วนะ มาจ้า ขอมอบให้กับเพื่อนๆนะจ๊ะหนวดหมึกดุ้งๆจ้าดิฟไม่ไหว แต่กุ้งอ่ะสดสดจริงหวานเจี๊ยบ
อร่อยทุกวันนะ สมยาก แทบสลบ
โอเวอร์
<laughs> พูดเล่นหยอกหยอกหยอก
ของแข้ง
อืม อืมอืม
จำเจียวโรยหน่อย หนวดหมึก อุ้ย What did eat a เจิด พริกเอาไว้ เสียงหลาน
กระหล่ำม่วงไม่กินกันเลยนะ
ลุงกินกระหล่ำม่วง
กุ้งไม่ขาวนะ
กุ้งไม่ขาวเลยเนาะ
สด
หมดสดไง บักละ บัก บักละ อันนี้ที่พูดที่หัวเราะนี่ไม่ต้องงงเด้อเพื่อนๆเพลินคนอยู่หลังกล้องพ่อเขาชื่อละเลยหัวเราะ
เหมือนสะดุ้งแล้วมั้ง
เหมือนสะดุ้งแล้ว อันนี้มะระนะคะ จวดๆกับกุ้งเลยจ้ะ
แค่ทำมันเข้มเหรอ
เฟิร์นอร่อยไหม กระเทียมหน่อยค่ะ
อย่าอมอ่ะ
กระเทียมขอมอยกับเพื่อนๆนะจ๊ะ
ย้อยย้อย
ลำชะอมเป็นกำเลย
อืม
เจ๋งอ่ะเออนั่นแหละ
ก็แจ๋วเลยแล้ว
ทีผมก็กำอย่างนั้นแหละ
ดูการตวัดลิ้นซะก่อน สุดจริง
หมดคาบไป
สนับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเด้อเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป เป็นกำลังใจให้นาทำคลิปต่อไปเด้อจ้า แซ่บ น้ำก็จะไม่เหลือแล้วเนี่ยดูแล้ว สร้างก็บ่เหลือเสือก็บ่อิ่ม อร่อยแท้ๆอีนางเอ้ย อันนี้เดี๋ยวนาว่ากิน ต่อ เพชรไม่ไหว สดน้ำ เอานม มาเตรียม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นาเด้อเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า ยังไงนาก็ขอลาเพียงเท่านี้เด้อเจอกันหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ แซ่บ